เป๊ะมาก ย้อนคำทำนาย แต๊งค์พงศกร เคยเปิดไพ่ทำนายทีท่าของแม่แตงโม ต้องยอมรับเลยว่านางภนิดาศิระยุทธโยธิน หรือคุณแม่ของแตงโม มีทีท่าที่เปลี่ยนไปแล้วจากที่เดิมเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่เริ่มคิดแล้วว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรม ทำให้แม่แตงโมได้เริ่มออกมาเคลื่อนไหว เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกสาวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการไปอยู่ทีมเดียวกันกับอัจฉริยะ ที่มั่นใจว่าแตงโมไม่ได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ และยังมีทีมของสสเต้เข้ามาดูแลในด้านกฎหมายให้อีก ซึ่งนางภนิดาก็ได้กล่าวว่าที่ผ่านมาตนไม่ได้คิดว่าเป็นคดีพิเศษ เนื่องจากไม่มีใครแนะนำ และทนายเดชาก็ไม่ได้แนะนำ โดยบอกว่าอย่าทำอะไร เดี๋ยวหาทางลงไม่ได้ และย้ำอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งฟ้าเปิด และได้มาเจอนายมงคลกิจ จึงได้ทำอะไรทุกอย่างที่จะเป็นความจริง และเป็นสิ่งที่ถูกต้อง งานนี้โลกโซเชียลก็บอกเลยว่าแม่เปลี่ยนไปเป็นคนละคน จนมีคนไปขุดคลิปเก่าที่แต๊งพงศกรเคยเปิดไพ่ทำนายว่าคุณแม่จะสู้หรือจะถอย โดยเจ้าตัวก็บอกในทำนองที่ว่ายังตอบไม่ได้ตอนนี้ว่าจะสู้หรือจะถอย แต่คุณแม่เหมือนอยู่ในยุคน้ำแข็ง อาจจะมีโอกาสที่คุณแม่จะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง แต่ต้องมีคนคอยดึงสติคุณแม่ บอกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ซึ่งณวันนี้คุณแม่ก็ได้ออกมาสู้จริงๆ ตามคำทำนายแล้ว ทำเอาชาวเน็ตต่างแหกชื่นชมความสามารถพิเศษของหนุ่มแต๊งที่เพิ่งมาจับงานเส้นทางสายนี้ แต่ก็ทำได้ดีมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ